สวัสดีท่านผู้ชมนะครับผมอยู่ผมไม้คงวันนี้ผมจะมารีวิว mod คือรีวิว mod ฮีโร่บายนะครับ ก็หลายๆคนคงรู้แล้วมั้ง นะครับ ก็ตอนนี้ไม่อยู่กับคุณเบียร์นะครับผม
ครับ
นี่ครับ ก็วิธีทำก็วางทองสี่เอ้ยวางทองสองอันนะแล้วก็วางอะไรเนี่ย หิน อะไรเนี่ย บล็อกนรกนะครับ ก็สองอันแล้วก็ มัน โอเคครับ เกิดแล้วผมนี่ครับฮีโร่บายนะเนี่ยแล้วก็ตายไปแล้วนะครับ ตายอย่างเร็วเลยนะครับ แล้วรอมันสักครู่นะครับ ก็เป็น mod ฮีโร่บายนะครับ ก็สามารถโหลดกันได้ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ จะคุยไปว่าเฮ่เฮ่เฮ่เลยนะผม ก็อย่าคอมเมนต์ด่าอะไรกันนะครับ ก็ พูดดีๆครับผมก็ พูดดีๆนะครับ พูดดีๆปุ๊บเนี่ยคนจะมาติดตามเราเยอะนะครับเยอะ คนพูดดีๆเนี่ยก็จะคนติดตามเยอะนะผมบอกไว้เลยนะครับ นี่ก็แบแบแบแล้วเลย เมื่อไหร่จะเกิด นะครับ ก็คุณผู้ชมคงเห็นแล้วนะฮีโร่บายเมื่อกี้นะครับ ก็ฮีโร่บายเป็นหมูมั้งนะครับ ทำไมมันตายเร็วเกินผมก็ไม่แน่ใจนะครับ
เฮ้ยไอ้มังกรมันเฉยได้ปะ
เดี๋ยวผมก็เอาวันนี้ขอตัวลาไปก่อนชอบลืมกดไลค์ใช่หนึ่งกดแชร์นะครับผม แล้ว mod นี้นะครับก็อย่าลืมนะไปเล่นสามารถโหลดเล่นกันได้นะครับ ถ้าเอาไปเล่นในโหมดโอชิรอนนะครับ ก็ เป็น mod ที่มันมากเลยทีเดียวนะครับสำหรับ mod นี้นะครับ เดี๋ยวผมก็วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วชอบลืมกดไลค์ใช่หนึ่งกดแชร์นะครับผมก็ พูดกันดีๆครับอย่ามาต้องมาด่ากันนะครับผมโอเคครับบ๊ายบายครับผม See you again จ้าบ๊ายบายผม